วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ มีร้านลับมาฝากกันอีกแล้วครับ ถ้าขับรถผ่านเนี่ย ใครอาจจะคิดว่าเป็นร้านคาแคร์นะครับ ก็ถูกแล้วครับที่นี่เป็นร้านคาแคร์ แต่ว่ามันจะมีร้านอาหารเล็กๆ อยู่หน้าคาแคร์ ชื่อร้าน Triple-T Cafe and Restaurant นะครับ ร้านจะอยู่ในตัวเมืองปทุม ตรงข้ามกับหมู่บ้านมณีรินทร์นะครับ จอดรถหน้าร้านได้เลยนะครับ หรือถ้ารถเลอะเข้าไปล้างในคาแคร์ก่อนได้นะครับ ที่คาแคร์เขาก็จะมีบริการล้างรถขัดเคลือบสีเคลือบเซรามิก และก็บริการพิเศษนะครับ รับรถส่งรถถึงบ้านเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นคาเฟ่และร้านอาหารนะครับ มีอาหารไทยยุโรป มีเครื่องดื่ม มีคราฟต์เบียร์ เบเกอรี่ ขนมหวาน ครบวงจรนะครับ พี่เจ้าของร้านดีกรีไม่ธรรมดา อดีตเคยเป็นเชฟประจำโรงแรม 5 ดาวมา 8 ปีนะครับ มาดูเมนูแรกกันเลยครับ เป็นแกงเนื้อครับ เมนูแนะนำของร้าน เนื้อนุ่ม รสชาติกลมกล่อมเผ็ดร้อน กินกับข้าวสวยอร่อยสุดๆครับ ราคา 200 บาทนะครับ เมนูต่อมาเป็นแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าว ปลาสดยอดมะพร้าวกรุบกรอบนะครับ 259 บาท แล้วก็อันนี้เป็นแกงเขียวหวานเนื้อเสิร์ฟกับโรตีนะครับ แกงเขียวหวานรสชาติไทยๆกับแป้งโรตีทอดใหม่ๆ เมนูต่อมาเป็นกุ้งผัดกะปิสตอ 249 บาทครับ ผัดแห้งๆ แต่รสชาติถึงเครื่องมากนะครับ มาต่อกันที่ part ของอาหารยุโรปกันบ้างนะครับ จานนี้เป็นสเต็กออสเตรเลีย marble ribeye 459 บาทนะครับ ดูลายไขมันแทรกของเนื้อแล้วเนี่ยต้องบอกว่านุ่มละลายแน่นอนครับ ย่างมาแบบ medium ชมพูฉ่ำมากๆ หอมเนื้อสุดๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า 159 บาท เด็กๆจะชอบมาก คาโบนาร่าที่นี่เขาจะปรับรสชาติให้ถูกปากคนไทยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ